ประเทศไทยในช่วงเวลาที่ฟุตบอลกำลังกลับมาคึกคักอีกครั้ง การได้เห็นทีมชาติไทยลงสนามด้วยพลังใหม่ ความมั่นใจใหม่และความหวังใหม่คือสิ่งที่แฟนบอลทั่วประเทศรอคอยอย่างแท้จริง และหนึ่งในชื่อที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ คงหนีไม่พ้น ฮัดสัน นักเตะลูกครึ่งพลังไฟที่กำลังสร้างกระแสอย่างหนัก ด้วยฟอร์มอันดุดันเร็วดุและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแบบที่แฟนบอลไทยอยากเห็นมานาน การลงสนามในนัดล่าสุดที่ทีมชาติไทยต้องการชัยชนะเพื่อเก็บ 3 แต้มสำคัญจึงกลายเป็นเวทีที่เขาแสดงให้เห็นว่าความหวังอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด เพราะตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มฮัดสันแสดงให้ทุกคนเห็นถึงความหิวกระหายในการสร้างความแตกต่างให้ทีมทันที จังหวะที่ไทยยิงนำก่อนนั้นเปรียบเสมือนการปลดล็อกความกดดันที่สะสมอยู่หลายเดือน เกมรุกที่เคยติดติดขัดขัดกลายเป็นเกมรุกที่มีความหมายการเคลื่อนที่ของฮัดสันไม่ได้สร้างโอกาสให้ตัวเองเท่านั้น แต่ยังสร้างช่องว่างให้ผู้เล่นรอบตัวทำงานง่ายขึ้น การไล่บอลอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขาทำให้แนวรับคู่แข่งต้องเสียจังหวะอยู่หลายครั้ง และเปิดพื้นที่ให้ไทยจู่โจมแบบต่อเนื่อง ความมั่นใจของผู้เล่นคนอื่นก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นในทันทีเมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมที่สู้ไม่ถอย บรรยากาศในสนามไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่วิ่งเต็มที่ แต่เป็นเหมือนพลังบางอย่างที่ทำให้ทีมดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ประตูที่เกิดขึ้นก่อนพาไทยขึ้นนำคือความงดงามขององค์การประสานงานตั้งแต่แดนกลาง การแทงทะลุช่องที่พอดีระดับเซนติเมตร ความเร็วของฮัดสันที่ฉีกกองหลังแบบทิ้งห่าง และการจบสกอร์ที่เด็ดขาดไม่ลังเล ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที แต่เป็นประตูที่แฟนบอลจะพูดถึงไปอีกนาน เพราะมันไม่ใช่แค่สกอร์แต่เป็นสัญญาณว่า ทีมชาติไทยกำลังกลับมา ไม่ได้กลับมาด้วยโชคแต่กลับมาด้วยระบบการเตรียมทีมและความมุ่งมั่นจริงจังของนักเตะแต่ละคน หลังจากได้ประตูขึ้นนำแท็กติกของทีมไทยก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น โค้ชเลือกที่จะให้ผู้เล่นเน้นเกมคุมจังหวะทำให้คู่แข่งไม่สามารถตั้งเกมได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมไทยขาดมานาน การ control เกมไม่ได้หมายความว่าไทยต้องถอยหลังตั้งรับ แต่เป็นการพยายามตัดจังหวะและเลือกเดินเกมในพื้นที่ที่ไทยได้เปรียบที่สุด ความเยือกเย็นนี้มาจากการเตรียมตัวที่ดี และการมียุทธศาสตร์ชัดเจนว่าต้องเล่นอย่างไรเมื่อขึ้นนำ ไม่ใช่ไหลไปตามสถานการณ์เหมือนหลายเกมที่ผ่านมา ชื่อที่ถูกพูดถึงมากไม่แพ้กันคือการเรียกด่วน 3 นักเตะ ซึ่งสร้างความฮือฮาอย่างมากก่อนเกม แน่นอนว่าการเรียกผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมแบบฉุกเฉินไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าทีมงานโค้ชกำลังวางแผนบางอย่างที่ต่างออกไป ทั้งในแง่คุณสมบัติความมสดของผู้เล่นและความสามารถเฉพาะตัวที่ช่วยให้ทีมมีทางเลือกมากขึ้น นักเตะทั้ง 3 คนนั้นเข้ามาเติมเต็มจุดที่ทีมกำลังขาดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความแข็งแกร่งการครองบอลหรือการเล่นเกมเพรสซิ่งที่สำคัญคือพวกเขาทุกคนพร้อมและกระหายในการพิสูจน์ตัวเองทำให้การแข่งขันภายในทีมกลายเป็นเรื่องดีอย่างยิ่ง การเลือกนักเตะแบบเรียกด่วนย่อมมีเหตุผลเหมือนการแก้เกมล่วงหน้า ไม่ใช่เพียงเพราะนักเตะเดิมบาดเจ็บหรือฟอร์มตก แต่เพราะไทยต้องการความยืดหยุ่นในระบบ การเลือกผู้เล่นที่ตอบโจทย์สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี คือสิ่งที่ทีมชาติระดับสูงทั่วโลกทำกันอยู่แล้ว และนี่คืออีกหนึ่งสัญญาณว่าไทยกำลังพัฒนาไปในทิศทางนั้น ไม่ใช่ใช้ผู้เล่นชุดเดิมแบบตายตัว แต่กล้าที่จะเสริมจุดแข็งด้วยคนที่เหมาะสมตามสภาพเกมและคู่แข่ง ซึ่งแฟนบอลจำนวนมากมองว่าเป็นมิติที่ขาดหายมานาน อีกหนึ่งกระแสที่ทำให้แฟนบอลฮือฮา คือคำว่า แตงโมลง ซึ่งกลายเป็นคีย์เวิร์ดที่สร้างความตื่นเต้นมากก่อนการแข่งขัน นักเตะที่แฟนบอลตั้งความหวังไว้สูง การได้เห็นเขามีชื่อในสนามจริง เป็นเหมือนการเติมเชื้อไฟให้ทีมไทยในช่วงเวลาที่ต้องการที่สุด แตงโมเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์เฉพาะตัว กล้าเล่นกล้าเลี้ยงและพร้อมสร้างโอกาสในพื้นที่แคบ เขามีวิสัยทัศน์การเล่นที่มองเห็นช่องว่างก่อนใครหลายคน การลงสนามของเขาไม่ใช่แค่การอยู่ในระบบ แต่เป็นการเปิดมิติใหม่ให้เกมรุกของไทยดูมีสีสันขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อแตงโมลงสนามร่วมกับฮัดสันแฟนบอลถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละที่รอคอย การจับคู่ของทั้งสองนั้นสร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งทันที ด้วยสไตล์ที่แตกต่างแต่เข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อ ฮัดสันเน้นพลังความเร็วและการจบสกอร์ส่วนแตงโมเน้นการสร้างสรรค์และหาช่องว่างให้ผู้เล่นรอบตัว ทั้งคู่ทำให้เกมรุกของไทยไม่ฝืด ไม่ตื้อ และดูหลากหลายมากขึ้น แฟนบอลหลายคนพูดตรงกันว่าไทยยังไม่เคยมีตัวรุกสไตล์แบบนี้พร้อมกันในสนามมานานแล้ว การที่ทีมสามารถกดดันคู่แข่งจากหลายมุม หลายทิศทางทำให้คู่แข่งต้องลดจำนวนผู้เล่นในเกมรุกลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมัวแต่ต้องรับมือกับความเร็วและการเคลื่อนที่ของฮัดสัน รวมถึงไอเดียในการเล่นของแตงโม นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยสามารถคุมจังหวะเกมได้ในช่วงสำคัญ และไม่ปล่อยให้คู่แข่งตั้งเกมสวนกลับได้ง่ายเหมือนก่อน แม้ว่าจะเป็นเพียง 3 แต้มแต่ความหมายของมันนั้นมากกว่าแต้มบนตาราง เพราะมันคือกำลังใจคือความมั่นใจคือความเชื่อที่กลับมาหลังจากหายไปพักใหญ่ ทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องสร้างรากฐานใหม่ ทั้งในเรื่องระบบการเล่นและความเชื่อมั่นระหว่างผู้เล่นกับแฟนบอล การชนะครั้งนี้จึงเป็นเหมือนประกายไฟเล็กๆที่กำลังค่อยๆแผ่ลามไปทั่วสนามฟุตบอลไทยเป็นสัญญาณว่าเรามาถูกทางและถ้าหากยังคงรักษาพลังแบบนี้ไว้ได้ ความหวังในการไปไกลกว่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเหมือนที่หลายคนเคยคิด หลายคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมในเกมนี้ทีมชาติดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่ผู้เล่นหลายคนยังเป็นหน้าเดิม แต่คำตอบที่แท้จริงคือบรรยากาศและความกล้า ความกล้าที่จะให้โอกาสนักเตะรุ่นใหม่ ความกล้าที่จะปรับแท็กติกให้เข้ากับนักเตะในสนาม ไม่ใช่บังคับให้ผู้เล่นไปเข้ากับแผนแบบตายตัว ความกล้าที่จะเลือกผู้เล่นที่ฟอร์มดีเข้ามาเสริม แม้จะเป็นการเรียกด่วนก็ตามรวมถึงความกล้าที่จะให้แตงโมลงในเกมสำคัญ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทีมไทยต้องมีมาโดยตลอด